และกดหลานสะใภ้ลงเพื่อไม่ให้มาปกป้องเธออยู่ใต้เตียงเมื่อเห็นลักษณะส่อเสียดของเฟือง เตียวใบหน้าของหญิงชรามืดมนและหลีงอกก็ใจร้อนอยู่ใต้เตียงกลับมาโดยหญิงชราอีกครั้งเมื่อเฟืองเตียวเตรียมทัพอย่างระมัดระวังกินยาคุณหญิงรองกำลังมาเฟืองเตียวรู้คุณหญิงรองไปกันคุณหญิงรองวันนี้คุณทำงานหนักมามากแล้วกลับห้องนอนไปพักผ่อนก่อนเราเคยชินกับการนอนดึกที่บ้านจากนั้นเธอก็ไปที่ห้องครัวเพื่อดับไฟเตาอั้งโล่ก่อนครั้งต่อไปสำหรับเธอ ใช่เฟืองเตียวไม่คิดอะไรมากจึงเข้าครัวในเวลานี้หลิงงอกก็ออกมาจากใต้เตียงทันทีนำยาที่เฟืองเตียวเตรียมไว้ไปให้แมวดื่มจากนั้นนำยาอีกตัวหนึ่งออกจากกล่องอาหารเฟืองเตียวตื่นเต้นที่จะได้พบกับ แทเจียงฉันทำสำเร็จฉันทำสำเร็จฮ่าฮ่าฮ่าทองและเงินเป็นของเราฮ่าฮ่าฮ่านี่มันสุดยอดจริงๆประสบความสำเร็จจริงๆฮ่าฮ่าฮ่าประสบความสำเร็จจริงๆปล่อยผมเถอะฮ่า ฮ่าแทเจียงดันออกไปเฟืองเตียวบ้าไปแล้วล้มลงกับพื้นเห็นได้ชัดว่ากำลังดำเนินการกับหญิงชราทำให้เฟืองเตียวเสียสติเขาตื่นเต้นอีกแล้วหลังจากนั้นไม่นานแทเจียงรีบวิ่งไปที่ห้องหญิงชราเพิ่งเข้าประตูแทเจียงทันทีเห็นคุณหญิงรองให้ยาหญิงชราเห็นคนแก่ดื่มแทเจียงยินดีที่จะแสดงใบหน้าของเขาเจ้าควรพักสักหน่อยมีผมที่นี่คุณแน่ใจนะเธอวางยาแล้วจากไปในเวลานี้หลิงออกใต้เตียงก็ใจร้อนเหลือเกินแทเจียงมองมาที่หญิงชรายายคุณย่าคุณย่าหญิงชราไม่โต้ตอบเลยลีงอกอยู่ใต้เตียงพร้อมออกไปได้ทุกเมื่อ
随时出来拿下柯世昭了。
อย่างไรก็ตาม แทเจียงมีโอกาสทำร้ายหญิงชราได้เสมอแทเจียงเรียกยายอีกแล้วแต่หญิงชราทำเหมือนไม่ยิน
是一个奄奄一息弥留。
ในชั่วโมงแห่งความตายสิ่งนี้ทำให้ แทเจียงเขารู้ว่าสิ่งที่เฟืองเตียวบอกเป็นความจริงใส่แล้วแทเจียงทนไม่ไหวแล้วเริ่มค้นตัวหญิงชราทันทีชัดเจนแทเจียงมองหากุญแจที่สามารถเปิดสมบัติของหญิงชราแต่เมื่อแทเจียงพบกุญแจเข็มกลัดทองทันใดนั้นหญิงชราก็คว้า แทเจียงที่แกทำให้ฉันชั่วร้ายมากยายกล้าดียังไงมาใส่ร้ายฉันผมไม่ได้ทำอะไรยายไม่นายดูแมวตรงมุมนั้นสิลีงอกกำลังจะออกไปควบคุม แทเจียงแต่ถูกหญิงชราหยุดไว้และความสนใจของแทเจียงก็อยู่ที่แมวตรงมุมห้องช่วงนี้ไม่รู้ตัว ยานี้เปลี่ยนยายดื่มแล้วฮ่าฮ่าฮ่ายายกินยาพิษแล้วอยู่ได้ไม่นานหรอกคือแมวดื่มแต่ฉันไม่ดื่มฉันดื่มซุปโสมที่นำมาโดยเทียนลายยายแกล้งล้อเล่น
你撒谎！柯世昭还有后手吗？拭目以待。
ฮ่าฮ่าไอ้หนูขิงยิ่งแกรสยิ่งเผ็ดเด็กโง่เอ่ยแกยังเด็กมากแทเจียงไม่ได้คาดหวังว่าแผนของเขาจะล้มเหลวแทเจียงไม่ใช่เพราะเรื่องนั้นหดหูใจเผ็ดจะมีประโยชน์อะไรยายนะแก่ผมต้องอยู่ต่อมากกว่าผู้หญิงแก่หรือหญิงชราขึ้นไปตบเขาแทเจียงถูกตบเล็กน้อยแม้ว่าแทเจียงจะหลงไหลในเงิน
柯世昭已经财迷心窍了。
แต่ความยิ่งใหญ่ของหญิงชราก็ยังอยู่ที่นั่นตอนนี้กระทันหันดึงเชือกโคมระย้าลงแล้วผลักหญิงชราออกไปลีงอกกำลังจะรีบออกไป
柯世昭却被老太君阻。
โดนยายหยุดอีกแล้วแทเจียงก็ถือเก้าอี้ไม่เคยสังเกตว่ามีหลีงอกอยู่ใต้เตียงเห็นแต่แทเจียงยกหญิงชราขึ้นบนเก้าอี้จากนั้นภายใต้การสอบสวนอย่างใกล้ชิดของหญิงชราเขาผูกยายกับเก้าอี้นี่เรียกว่าไม่มีพิษไม่ใช่ไม้เท้าฮ่าฮ่ายายเยาะเย้ยใส่แทเจียงผู้หลงไหลในเงินทอง
这招嗤之以鼻。柯
แทเจียงไม่รังเกียจแล้วแทเจียงก็ยกกระถางดอกไม้ไปโยนลงบันไดอีกครั้งในชั่วพริบตาคนซุ่มโจมตีจำนวนมากก็พุ่งออกไปเหล่านี้คือทหารผ่านศึกแทเจียงนำมาพวกนี้ไล่ล่าสมาชิกทุกคนในครอบครัวล็อกห้องประชาชนอีกกลุ่มไปเตรียมคุมหลัวเย่วเคียมและภริยาแม้ว่าคนพวกนี้ข่มขู่ภรรยาสะใภ้ของหลัวเย่วเคียมไม่ได้ศิลปะการต่อสู้ที่มีพลังสูงทำไมคนพวกนี้เยอะจังหลัวเย่วเคียมและภริยาก็หนีไม่พ้นนอกจากครอบครัวที่สมบูรณ์แล้วคนพวกนี้ไม่ได้เจอคนสำคัญแทเจียง สันนิษฐานเขาและคนอื่นๆต้องซ่อนตัวอยู่ในจีช้าง แน่และลิงงอกก็ซ่อนตัวอยู่ใต้เตียงเตรียมจับแทเจียงอีกครั้งอย่าใจร้อนฉันต้องปล่อยให้ไอ้บ้านั่นเล่นจบก่อนแต่เขาจะทำร้ายยายเขายังต้องรู้วิธีเข้ากรุทองจากฉันด้วยลิงงอกก็ต้องอยู่ที่ใต้เตียงรอ
只好继续在床下等待。
และบรรดาผู้ที่ไล่ตามในที่สุดก็ถูกค้นพบภายใต้สถานการณ์ภูเขาที่คุ้นเคยนี้เต้ เทียนวิญญาณหรือเทพธรรมไหมเคลื่อนที่เหมือนลิงวิ่งไปทุกที่คนเหล่านี้ไม่สามารถทำอะไรเขาได้อย่างแน่นอนเพราะเงินต้องสูญเสียมนุษยชาติทั้งหมดไม่ได้มาจากเล่ห์เหลี่ยมตามรูปลักษณ์แบบอื่นตามความสามารถของเขาอะไรจะได้กว่านายน้อยของตระกูลชีอืมนี่คือกุญแจล็อกอยู่ที่ไหนถ้าแกรักเงินแบบนั้นแล้วไปเป็นเพื่อนกับทองและเงินเลยตัวล็อกอยู่ใต้แท่นเข้าได้แต่ออกไม่ได้แทเจียงถูกสะกดด้วยเงินเวลานี้ไม่ฟังคำแนะนำที่ตรงไปตรงมาของยายแทเจียงไขว่คว้าหาตัวล็อกใต้แท่นสำเร็จอย่างกระตือรือร้นแล้วพระพุทธรูปองค์นี้ค่อยแปลเขารีบหยิบตะเกียงเข้าไปแต่เขาเพิ่งเข้าไปฉากที่ประตูโกดังทองนี้ปิดพระพุทธรูปองค์นี้ก็คืนสู่ตำแหน่งเดิมทุกอย่างเงียบลงอีกครั้งเวลานี้ลิงออกก็ออกไปใต้เตียงสำหรับผู้ที่ทำวางแทเจียงลงในร้านของหญิงชราลิงออกไม่เข้าใจจริงๆคุณยายทำไมปล่อยให้เขาเข้ามาเข้าได้ก็ออกไม่ได้ไม่มีอาหารไม่มีน้ำก็ไม่มีอิสระปรากฏว่ายายเพียงแค่ตะโกนและพูดบอกแทเจียงเข้ามาได้อย่างไรไม่บอกวิธีออกไปอีกแล้วจินตนาการได้ที่ใดนอกจากทองเงินและอัญมณีก็ไม่มีน้ำและไม่มีอาหารข้างในจะเป็นอย่างไรเร็วๆนี้ลิงงอรวมตัวทุกคน
李玉湖扶着老太君来。
ดูหลานชายผู้ให้กำเนิดเทเถียนนอกจากนี้ยังมีหลานสาวโดยสายเลือดของเธอยายมีความสุขและสงบสุขมากไม่คาดคิดการต่อสู้ภายในของครอบครัวที่ร่ำรวยนี้เข้มข้นกว่าสนามรบช่วงเวลาที่โหดร้ายเธอจะไม่ยื้อเด็ดขาดตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไปปิดผนึกห้องที่ฉันอยู่ไม่เปิดตลอดไปคำพูดของยายดูท่าจะจบแล้วแทเจียงสามารถผูกมิตรกับทองเงินและลูกล้ำค่าเท่านั้นลีงอกรู้สึกว่ามันจบแล้วแค่บอกว่าไม่ใช่โดบังนันมันคือลีงอกเมื่อยายชราได้ยินก็น่าเปลี่ยนไปพระเจ้าไม่ใช่โดบังนันคุณยายหมดแรงเพราะไปที่ศาลเจ้าทำให้ฉันเลือกเกวียนผิดตัวมีสามีที่ดีฮ่าฮ่า ฮ่าเห็นทุกคนหัวเราะยายชราตกใจเรื่องของลิงออกมีแต่เธอเท่านั้นที่ไม่รู้มีข่าวดีจริงๆใช่หรือไม่ยายชราตอนนี้มีความสุขสนุกมากตอนนี้ดูรูปลักษณ์ของแทเทียน